ครับก่อนที่จะไปทราบรายละเอียดเรื่องราวของพิธีกรรมหรือเรื่องราวของมวลสารหรือชนวนต่างๆนะฮะเราจะให้ไปดูวัตถุมงคลหมอชีวกโกมารภัจจ์ขนาดพกพาราตนาติดตัวหรือขนาดห้อยคอนะฮะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะนี่ครับก็จะมีทั้งเนื้อทองคำ
ครับทองคำ
เนื้อเงิน
ครับ
เนื้อสำริดเนื้อนวโลหะนะฮะก็แล้วแต่ท่านจะพร้อมตรงไหน
ครับ
นะฮะครับก็เป็นถือว่าเป็นการออกแบบรูปลักษณ์ที่สวยงามมากเลยนะฮะ ครับนี่คือรูปลักษณ์ของหมอชีวกโกมารภัจจ์แต่นี้มาถึง พี่พรสุขหรือคุณอัศวิน
ครับ
มาเรื่องของชนวนมีชนวนพิเศษมีอะไรพิเศษไหมครับ
ครับเรื่องชนวนพิเศษเนี่ยครั้งแรกเนี่ยทางคุณอัศวินดำริว่าจะแถมในชุดกรรมการใหญ่
ครับ ครับ
นะฮะชุดละ1องค์
ครับ
ทีนี้ทำไปทำมาหลายๆคนก็อยากได้กันบ้าง
ครับ
ก็เลยปรึกษาหารือทางคุณอัศวินก็อนุมัติมาว่า
ครับ
ให้ทำจำนวนเท่าพศ
ทำพศ
เนื้อหานี่ต้องบอกว่า เข้มสมบูรณ์
ครับ
นะครับต้องลองให้คุณอัศวินสาธยายดูว่า
ครับ
มันมีความสำคัญยังไงครับ
นะฮะก็มวลสารอย่างที่ผมบอกสุดยอดมากๆนะฮะได้รับความอนุเคราะห์จากคุณเทพกำแพงคุณต้อยเมืองนนท์นะฮะแล้วก็ชมรมพระเครื่องนะฮะมรดกไทยคุณพยัคฆ์คำพันธ์ด้วยนะฮะให้มวลสารมานะครับมวลสารก็จะเป็น เกศพระสมัยต่างๆสมัยสุโขทัยอยุธยานะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะก็จะมีเครื่องเงินเก่านะครับอย่างที่อธิบายไปตอนแรกนะฮะเครื่องสำริดเก่านะครับแล้วเรารวมมาเป็นมวลสารที่เข้มขลังนะครับก็จะมีองค์นำฤกษ์ด้วยวันนั้นจะหล่อทำพิธีหล่อจริงวันนั้นด้วยนะครับ
ครับ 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 องค์นำฤกษ์นี่จะเป็นขนาดบูชาหรือเป็นขนาดพกพาราตนาติดตัวพี่พรสุข
นำเลิกนี่เป็นพระบูชาขนาดหน้าตัก5นิ้วฮะ
พระบูชาหล่อ มีหล่อกี่องค์นะ
หล่อทั้งหมดเนี่ยประมาณ200องค์ครับ
แล้วก็หมดจองหมดแล้วไหม
แล้วก็หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะฮะ
ฮะเพราะว่าเข้มข้นมากนะฮะเรื่องของมวลสารส่วนที่ยังพอเหลือบ้างอีกเล็กน้อยก็คือชนวนพิเศ
ครับ ครับ ครับ
ษก็คือความเข้มข้นเรียกว่าเกือบจะ 100%
ครับ
นะครับเป็นลักษณะของโลหะเก่าทั้งหมดเลย
ครับ
นะฮะหล่อแบบโบราณมีดินติดน่ารักมาก
ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าหล่อดินไทย
นะครับ ดินไทยเลยฮะผิวโบราณเลยผิว
ครับ
ครับ
โบราณครับ
หล่อเป็นช่อหรือหล่อทีละองค์
หล่อเป็นช่อครับ
เป็นช่อครับ
เป็นช่อนะฮะ
เป็นช่อครับ
ครับ
ครับก็การหล่อโบราณไม่ว่าสมัยก่อนที่โด่งดังเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อเงินหรือพ่อเดิมเนี่ยก็คือหล่อดินไทย
ครับถูก
ครับ
นะฮะครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นชนวนต่างๆ
ต้องครับ ครับ
ที่ได้รับความเมตตาจากคุณพิสารเตชะพิภาค
ครับ
ครับ
หรือคุณต้อยเมืองนนท์
ต้อยเมืองนนท์ครับ
ต้อยเมืองนนท์ครับ
นะฮะหรือพยัคฆ์คำพันธ์นะ
ครับ
ครับ
หรือคุณเทพกำแพง
ครับผม
ครับหรือสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะฮะ
ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นพระเก่าครับก็จะมีเกศพระเดี๋ยวเราจะให้ไปดูเพราะผมก็มีรูปอยู่นะจะเป็นเกศพระบูชาสมัยต่างๆนะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมัยทวาไอ้สมัยรัตนโกสินทร์หรืออยุธยาหรืออู่ทองนะฮะครับก็เป็นเกศพระ ที่ทางสมาคมมอบมาให้
ครับผม
แล้วก็จะเป็นเงินพดด้วงเงินโบราณเงินสำริดอะไรต่างๆนะฮะครับก็เดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะฮะครับมาถึงนี่แม่จะเป็นเกศพระนะฮะเกศพระบูชาครับอันนี้จะเป็น
ครับ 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 ครับ
เงินเขมรเงินฟูนัน
ครับ
ผู้นั้นใช่ครับ
นะเงินฟูนันนะฮะแล้วก็จะเป็นจักรก็นี้เป็นของเก่ามากเลยนะฮะ
ของเก่าพวกนี้400-500 ปีอัพทั้งนั้นนะฮะ
ครับอันนี้เป็นของเขมรแน่นอนนะฮะ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
อันนี้ น่าจะอยู่ในมือของพระนารายณ์
ครับพระนารายณ์ครับ
เพราะเป็นเขาเรียกเทพสตาวุธของพระนารายณ์
ครับ
ครับผม
ครับก็จะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆทั้งปวงเลยนะฮะ
ครับ
ครับตอนนี้มาถึง มีหนังสือ
หนังสือ
คุณอัศวินลองพูด
หนังสือเล่มนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพิมพ์ครั้งที่7แล้วนะครับ
ครับ
จะเขียนว่าหมอเทวดารักษามะเร็งนะฮะนั่นคือคุณหมอสมหมายทองประเสริฐนะฮะเล่มนี้นะฮะออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ขอให้ติดตามนะครับเล่ม2จะออกประมาณอีกไม่เกิน2เดือนจะออกนะครับชื่อหนังสือว่าล้วงลึกทางรอดมะเร็งนะฮะ
ครับ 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 ครับ
เล่ม2ก็จะมีประวัติคนไข้มีรูปเรื่องจริงต่างๆที่เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยเฉพาะนะครับก็ติดตามกันดูนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ซื้อได้ตามร้านหนังสือ
นะครับ C1 Book นะครับ
ทั่วไปนะฮะ ครับก็เราให้ดูอีกทีนะฮะก็รอคอยติดตามนะฮะล้วงลึกโรคมะเร็ง
ล้วงลึกทางรอดมะเร็ง
ทางโรคมะเร็งนะฮะ
ทานละมะเร็งครับ
ครับผม
ครับเป็นหนังสือที่หมอสมัยเขียนแล้วก็ประวัติของคนที่รักษาไปแล้วหาย
ครับครับผม
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับก็เหลือเวลาไม่เยอะครับคุณเอกเรื่องของพิธีก็คิดว่าคงยิ่งใหญ่คงจะเรียบร้อย
ครับแล้วก็สามารถต้อนรับทุกท่านที่ไปร่วมพิธีกันได้ครบ ทุกท่านจริงๆนะครับผม
ครับ เท่า
ชื่อชุดอะไรบอกอาจารย์บอก
ครับ
ครับก็การส่วนของการแสดงมันก็มีชื่อชุด ระบำดาวดึงส์ซึ่งมันหมายถึงการประชุมกันของเทวดาที่มาจากสวงสวรรค์นะครับก็เปลี่ยนไปด้วยความสุขแล้วเครื่องดอกไม้เงินทองที่จะนำมาประกอบในพิธีในวันนั้นก็เป็นสิ่งมงคลทั้งสิ้นนะครับและส่วนพิธีกรรมของเราเนี่ยจัดบนพื้นที่6ไร่นะครับก็จะรองรับคนได้มากก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ไปพร้อมเพรียงกันแต่เช้านะฮะเพื่อร่วมพิธีกรรมกัน จนถึงช่วงบ่ายนะครับผม
ครับผมเป็นห่วงพระแจก
ครับ
ครับผมเป็นห่วงพระแจกก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะมีเงินมีทองซื้อไม่ได้
ครับ
ครับมีตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตไงก็เอาไม่ได้
ครับ
ครับจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็เอาไม่ได้ต้องไปเข้าแถวเหมือนทุกคนเสมอภาคทุกคนเลย
ครับ
ไปเช้าได้บัตรมาก่อน
ครับ
นะ
ครับ
ถือว่าเขาเรียกภาษา นักเที่ยวเขาเรียกเย็นฟินแล้ว <laughs> นะฮะเย็นฟินเลยนะฮะครับได้แล้วท่านไม่อยากท่านจะให้พระช่วยได้เลย
ครับผม ครับ
มีคนรับซื้อพอรับซื้อได้เงินมานี่คือพระช่วย
พระช่วย
ครับ
นะฮะครับคือพระช่วยไง
พระช่วย
นะ <laughs> ครับก็เรียนเชิญเลยนะฮะวันที่18นะฮะครับก็เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลจะเป็นขนาดพกพาราตนาติดตัวหรือขนาดบูชาหรือท่านจะเข้าไปไม่ถูกนะเข้าไปสิงห์บุรีจะมีธงจะมีอินเจตจะมีป้ายบอกชื่อสมหมายนี่นะฮะอาจารย์หมอสมหมายเนี่ยทุกคนต้องรู้จัก
รู้จักหมดครับ
หมดเลยนะฮะ
ครับ
ครับก็วันนั้นก็จะมีข้าวปลาอาหารเลี้ยงแบบว่าไม่มีคำว่ามื้อ หิวเมื่อไหร่ไปกินได้เลย
ครับผม
นะตลอดวันตลอดเวลาเลยนะ
ครับ
ครับแล้วกลางคืนก็จะลืม
มีมหรสพฟรีคอนเสิร์ตครับผม
หมอศพแหมดาราดังๆเลย
คุณต่ายอรไทยคุณหลิวอาจารยาและคุณหนิม AF5 ครับผม
ครับแล้วก็คุณอัศวิน บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นคุณอัศวินอยู่บนเวทีครับ
<laughs>
แสดงหนังหลายเรื่อง
ครับผม
เป็นดารานักร้องเป็นพิธีกรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ครับวันนั้นไปได้เลยวันที่ 18 นะฮะครับก็มีอะไรที่จะฝากให้กับ ท่านที่ชมรายการอยู่
อยากจะฝากจริงๆก็อยากให้ไปร่วมพิธีกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นงานระดับประเทศนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับบุญจากการหล่อพระเนี่ยหาชมไม่ได้ง่ายๆนะครับ
เยอะๆครับ ครับ ครับ
ก็ขออยากให้ไปร่วมกันเยอะๆนะครับ
แล้วก็นี่คือ พิธีที่จะเอาพระบูชา5 นิ้วเนี่ย 5,000 องค์ใช่ไหม
5,000 องค์ครับ
5,000 องค์ครับจัดแสดง
จะตั้งอย่างนี้เลยนะ
จัดเรียงขึ้นไปครับ
เนี่ยสุดยอดเลยนะครับแต่เพราะค่าจัดนี่ก็แล้ว พอตั้งเสร็จแล้วเวลาเสร็จพิธีมอบให้คนเลยหรือเอากลับฮะ
อันนี้สำหรับผู้ที่สั่งจองครับแล้วทีนี้การสร้างพีระมิดเนี่ยตามศาสตร์เนี่ยลักษณะเป็นการดึงพลังงานจักรวาลเข้ามา
อ๋อ ครับ
ทำให้ผู้ที่อยู่ในงานน่ะก็จะได้รับสิ่งที่เป็นมงคลทั้งปวง
ครับ
นะครับถือว่าบันดลบันดาลทั้งหมดนะฮะเรียกว่าร่วมงานกันแล้วได้พลังงานแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับ
ครับ คือตอนนี้นะก็ยังมีหมอต่างๆเนี่ยมาพูดถึงเรื่องชงอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะ
ครับ
คือผมไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ย ไปเสียเวลากันตรงนั้น
ครับ
ครับ
นะฮะไปเกิดปีเสือมาชงกระต่ายไปอะไรคือไม่อยากเลยนะเอาตรงนี้ดีกว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพร่างกายไปที่งานเททองหล่อหมอชีวกหรือพิธีที่ปลุกเสกมหาพุทธาเทวาภิเษกของหมอชีวกโกมารภัจจ์ที่ของอาจารย์สมหมายหรือหมอสมัยจัดสร้างที่สิงห์บุรีอันนี้ล้างชงทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะคือปัญหาเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดเลย
ครับ
ก็อยากให้ทุกท่านไปที่สิงห์บุรีวันที่ 18 ไปแต่เช้านะฮะไปรับบัตร
ครับ
นะฮะแล้วเรื่องข้าวปลาอาหารไม่ต้องห่วงครับ
ครับ ครับ
พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับผม
ครับอยู่กลางคืนก็จะมีมหรสพ
ครับ
ครับ
มีนักร้องสวยๆสาวๆเสียงก็เพราะแหมให้เราชมให้เราดูให้เราฟังนะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องราวของ ที่ว่าจะแจกซีดีนี่จะแจกยังไงฮะคุณอัศวิน
ที่กองอำนวยการนะครับอันนี้ใครมีความต้องการที่จะรับซีดีนะครับนะฮะหรือว่าแผ่นพับอะไรต่างๆรับได้เลยนะครับ
ครับ
นะฮะอันนี้เราแจกฟรีนะครับ
แจกฟรี
ครับ
แล้วก็จอง
การจองนะครับจองที่หน้างานได้เลยนะครับ
มีเจ้า
หน้างาน
จะมีเจ้า
หน้าที่
ได้เลยจะมีเจ้าที่
หน้าที่เป็นร้อยคนนะฮะ
แต่ลืมถามไปเลยนะรับพระเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ รับพระประมาณ
ต้นเดือนมิถุนายนครับ
ต้นเดือนมิถุนายน
ครับ
ต้นเดือนมิถุนายน
ครับผม
ครับผม
คือจองไว้ก่อนจองที่ไหนรับที่นั่นหรือเปล่า
ครับผม
ใช่ครับ <coughs> ต้องเน้นย้ำอีกทีว่าอันนี้เป็นการเปิดงานเท่านั้นแต่จริงๆเนี่ยงานที่สมบูรณ์ที่สุดก็คืองานที่จะมีเทวาภิเษกใหญ่เนี่ยในวันที่ 17 พฤษภาคมคือวันวิสาขบูชา
อ๋อจะมี
อันนี้ต้องเรียกว่าตัดแพรคลุมป้ายเท่านั้นเองเพิ่งเริ่มต้นนะฮะแต่ว่างานจริงๆเนี่ยเราจะมีการทำพิธีใหญ่นะฮะซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อ๋อ ม อ๋อก็จะมีพิธีอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าตีว่าเป็นการถ่ายหนังก็คือเรียกว่าเพิ่งเปิดกล้องบวงสรวง
ครับ
นะครับเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแต่อยากให้ไปดูนะฮะแล้วเรียกว่าไปดูความอลังการแล้วก็พิธีที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุดนะครับสุดยอดของเมืองไทยฮะเรียกว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็สวยที่สุดนะครับในเมืองไทยครับ
ครับ แล้วก็ถือว่าเลิกผานาทีหรือว่าเรื่องของวันนั้นก็คือเป็นวันดี
วันมาฆบูชาครับ
วันมาฆบูชาเป็นวันที่รวมมหาฤกษ์ต่างๆเลย
ครับ ครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเทวีฤกษ์ราชาฤกษ์ภูมิพโรฤกษ์หรือมหัทโนฤกษ์นี่มีเขาเรียกว่าดีทั้งฤกษ์ผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ครับผม
นะใครไปวันนั้นจะได้พลังครับการจัดพิธีที่ว่าเป็นพีระมิดได้รับพลังเนี่ยนะอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยคือ ดึงจักรวาล
ครับ
ครับ
ดึงทั้งสุริยะประภาจันทรประภาก็คือพระอาทิตย์พระจันทร์และกลุ่มดวงดาวต่างๆเนี่ยมาอยู่ที่มณฑลพิธีแล้วก็ท่านพระครูภาวนาโสพลเนี่ยนะเจ้าคณะอำเภอเมือง
ครับ ครับ
จังหวัดลพบุรีวัดป่าธรรมโสพลเนี่ยก็จะอัญเชิญเทวดา
ครับ
ครับเทวดาลงมาหมดเลยเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แม้กระทั่งพญาราหูก็จะลงมาแล้วท่านที่จำวันเกิดตัวเองไม่ได้ก็มาเขาเรียกพระเกศพระเกศนี่คือเขาบอกว่ามีสุภาษิตเขาบอกว่าอยากเป็นใหญ่เป็นโตต้องบูชาพระเกศ
ครับ
ครับพระเกศนี่ทรงพญานาคนะฮะ
ครับ
ครับก็เหลือประมาณทัก 2-3 นาทีคุณอัศวินก็ฝากเอาเน้นๆเลยนะฮะเหลือ2 นาทีครับเรียนเชิญ
นะครับก็นะครับวัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวนะครับที่มีความเข้มขลังอย่างมากนะฮะสำหรับผู้ที่ต้องการจะบูชาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้ขอพรให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับผมก็นะครับขอนะครับให้บูชาหมอชีวกโกมารภัจจ์สร้างโดยนายแพทย์สมหมายทองประเสริฐนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ยังไงก็ขอฝากให้ไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ ครับมาพี่พรสุข
ครับผมขอเน้นย้ำนิดหนึ่งครับในหลายชุดที่มีความต้องการกันก็เริ่มจะหมดแล้ว
ครับ
นะครับทั้งจะเป็นบูชา นำฤกษ์ก็หมดไปแล้วบูชาชุดใหญ่นะฮะหมดไปแล้วกลางกับเล็กก็กำลังตามมา
ครับ ครับ
แล้วก็ในลักษณะลอยองค์หรือพระบูชาก็เหลือกันไม่มากนักเพราะว่าแรงศรัทธาโดยที่ถือว่าถูกโฉลกมากสุดคือหมอสร้างหมอคือหมอสมหมาย
ครับ ครับ
สร้างหมอชีวกซึ่งหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีการทำกันแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับเป็นการทำที่แบบถูกต้องที่สุด
ครับคุณเอกครับ
นะครับ
ครับก็อยากให้ไปร่วมพิธีที่ยิ่งใหญ่คิดว่าคงเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้นะที่ทำ
ครับ
ครับ
กันได้ขนาดนี้นะครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตนะฮะอยากทุกท่านไปร่วมในพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกแล้วก็เททองหล่อหมอชีวกนะฮะแล้วก็ไปร่วมพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์ครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องพระต้องกราบขอบพระคุณพี่พรสุขนะฮะแล้วก็คุณอัศวินและคุณเอกนะฮะครับที่มาร่วมรายการ
ครับ ครับขอบคุณครับครับ ครับผม
ครับก็ท้ายของรายการก็ต้องกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลโลกดลบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการขอทุกท่านมีอายุยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอให้ทุกท่านเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวย ตลอดกาลสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ